หลังจากหมดยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย เป็นรัฐบาล ประเทศแรกที่นายเศรษฐาทวีสินไปเยือนก็คือประเทศกัมพูชา หลังจากหมดยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย เป็นรัฐบาล ประเทศแรกที่นายเศรษฐาทวีสินไปเยือนก็คือประเทศกัมพูชา และสิ่งแรกที่นายเศรษฐาได้พูดก็คือการร่วมมือกันพัฒนา พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล และจะเอาทรัพยากรที่อยู่ใต้ทะเลมาให้คนทั้งสองประเทศได้ใช้กันเพื่อพัฒนานี่คือคำแถลงของนายเศรษฐาทวีสินในสัปดาห์ที่2ของการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไปเยือนกัมพูชา แม้กระทั่ง ต่อมา ก่อนที่นายฮุนมาเน็ต จะเดินทางมาเยือนประเทศไทย นายฮุนมาเน็ตประกาศที่จังหวัดเกาะกง ว่ากัมพูชาจะได้พื้นที่ จากทางทิศเหนือ และทิศตะวันตกเพิ่มเป็นแผ่นดินของกัมพูชาเพิ่มขึ้นอีก 2,000 ตารางกิโลเมตร ก็คือเอาแผ่นดินของประเทศไทย ที่บริเวณเทือกเขาพนมดงรักและแผ่นดินของประเทศไทยบริเวณจังหวัดสระแก้ว จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดไปเป็นของกัมพูชานั่นไง เขาประกาศบนเวทีก่อนเขาจะเดินทางมาเยือนกรุงเทพมหานครแล้วก็คุยกันทำความร่วมมือเรื่องการปักปันเขตแดน นั่นคือยุคสมัยที่นายกรัฐมนตรีชื่อ เศรษฐาทวีสิน พอเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่ง แพทองธาร มาเป็นนายกรัฐมนตรี ในเดือนแรก ไปประชุมที่ประเทศลาว ผมอยากจะ ย้ำให้ท่านทั้งหลายฟัง ในเดือนแรกที่ไปประชุมกับประเทศลาว ในการประชุมอาเซียนที่ประเทศลาวมีการ คุยกันสองฝ่ายหรือทวิภาคีระหว่างแพทองธารชินวัตร กับนายฮุนมาเน็ต และ แพทองธารชินวัตรก็ออกมาแถลง จะเร่งรัด ให้มีการตั้งคณะกรรมการ JTC Joint Technical Committee เพื่อที่จะ กำหนดเขตแดนทางทะเล กลับไปกรุงเทพเนี่ยจะเร่งตั้ง คณะกรรมการชุดนี้เพื่อที่จะแบ่งเขตทะเล ในอ่าวไทย และกำหนดพื้นที่ Joint Development Area พื้นที่พัฒนาร่วม 26,000 ตารางกิโลเมตรและจะได้สูบเอาทรัพยากรขึ้นมา แล้วก็ถูกพี่น้องประชาชนจี้ ก็มาบอกอีกว่าการลากเส้นของกัมพูชา เขาเว้นเกาะกูดไว้ให้เราเห็นไหมครับประโยคนี้เนี่ยเขา เว้นเกาะกูดไว้ให้เรา ทำไม ล่างนี้ ท่านจำได้ไหม นี่คือการมีอิทธิพล ที่เหนือกว่า รัฐบาลไทยของฮุนเซน ดังนั้น เมื่อมาดูในสถานการณ์ปัจจุบัน ทำไมฮุนเซนจึงไม่ต้องการให้ ประเทศของเรามีนายกรัฐมนตรีที่เข้มแข็ง ไม่ตกอยู่ภายใต้ การบงการ การครอบงำ ก็เพราะว่าฮุนเซนรู้ว่า ถ้าสามารถบงการรัฐบาลไทยได้ ฮุนเซนจะเป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุดในอาเซียน เพราะฮุนเซนบงการรัฐบาลเวียดนามไม่ได้ บงการรัฐบาลลาวไม่ได้ แต่ถ้าฮุนเซนสามารถจะบงการชี้นำ รัฐบาลไทยได้ เท่ากับว่าฮุนเซนมีประเทศไทยเป็นบริวาร ก็เหมือนอย่างยุคไทยรักไทยยุคพลังประชาชนยุคเพื่อไทยนี่แหละ ฮุนเซนมีประเทศไทยเป็นบริวาร ในช่วงที่เกิดวิกฤตทางการเมือง ในประเทศไทย กลุ่มผู้สนับสนุนทักษิณชินวัตร หนีหมายจับจากเหตุก่อจราจลเผาบ้านเผาเมืองในปี 52-53 หนีไปไหนครับ หนีไปอยู่กับฮุนเซน ฮุนเซนรับเลี้ยงดูคนเหล่านี้ทั้งหมด จนกระทั่ง มีการจัดงาน ฉลองขอบคุณฮุนเซน ในยุครัฐบาลของ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไปจัดงาน ที่กรุงพนมเปญ ในสนามฟุตบอลมีการเตะฟุตบอลมีการขนคนเสื้อแดงจำนวนมาก ไปที่พนมเปญแล้วก็แต่งเพลง ขอบคุณฮุนเซน แล้วก็ร้องกัน ไม่ว่าจะเป็นวิสาคัญทัพอดิศรเพียงเกตณัฐวุฒิทักษิณชินวัตรอยู่บนเวทีออกุลฮุนเซนขอบคุณฮุนเซน นั่นหมายความว่าเราเนี่ย ตกอยู่ภายใต้ อิทธิพลครอบงำของฮุนเซนมาอย่างยาวนาน ดังนั้นท่านจึงไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมฮุนเซนจึงกล้าส่งทหารเข้ามายึดแผ่นดินไทย ที่ผมบอกไงผมย้ำอีกก็ได้ ในสงคราม เมื่อปี 2554 ช่วงเดือนเมษายน เราผลักดัน ทหารของกัมพูชาออกจากปราสาทตาเมือนธมออกจากปราสาทตาควาย เนิน 350 ไม่มีตอนนั้นทหารกัมพูชายังไม่ขึ้นมาภูมะเขือเราผลักลงไปได้ บริเวณห้วยตามาเลียอะไรเราผลักออกไปหมด พอไปเลือกตั้ง รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเป็นรัฐบาลขณะทำสงครามกับกัมพูชาในปี 54 รัฐมนตรีกลาโหมชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ผู้บัญชาการทหารบก ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีนักข่าวเอาไม้ไปจ่อปาก พลเอกประยุทธ์ถามว่าจะหยุดยิงเมื่อไหร่ พลเอกประยุทธ์ตอบว่าหยุดยิง ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะยอมแพ้ นี่พลเอกประยุทธ์พูดในวันนั้น สุดท้ายกัมพูชาก็ยอมแพ้ แล้วก็มาทำเรื่องเจรจากัน เมื่อ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะแพ้ พรรคเพื่อไทยก็ขึ้นมาเป็นรัฐบาล นายกรัฐมนตรีชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังจากนั้นแหละครับนโยบายด้านความมั่นคงเปลี่ยนเลย ให้รื้อรั้วที่กั้นเขตระหว่างปราสาทตาเมือนธม กับเขตแดนเขมรรื้อออก อ้างว่า เพื่อสันติภาพ ให้ทหารกัมพูชาขึ้นมาดูแลปราสาทตาควายร่วมกับทหารไทยอ้างว่า สันติภาพ ให้กัมพูชาตัดถนนขึ้นมาบริเวณห้วยคานม้าที่จะเข้ามา บริเวณ ตัดถนนเข้ามาบริเวณช่อง คานม้าบริเวณห้วยตามาเลียแล้วก็ขึ้นไป ผ่านวัดแก้ว สิกขาคีรีสวาระขึ้นไปจนถึงพลานอินทรีและไปอยู่ติด กับตัวปราสาท พระวิหารซึ่งถนนที่ตัดเข้ามาตั้งแต่ ช่องคานม้าเนี่ย ลุกล้ำแผ่นดินไทยทั้งหมด ให้เขมรตัดเข้ามาได้เกิดขึ้นในยุคสมัยของยิ่งลักษณ์ชินวัตร เขมรขึ้นมาหมด สร้างอนุสาวรีย์ตาอมเปิดตลาดบริเวณช่องอานม้าก็ยิ่งลักษณ์ชินวัตร นี่มันเป็นปัญหาแล้วก็ปล่อย ทำไมทหารทำมาได้ก็รัฐมนตรีกลาโหมมาจากพรรคเพื่อไทย คนแรกก็พลอากาศเอกสุกำพล คนที่สองก็มาเป็นยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีกลาโหมทหารไทยคนไหนล่ะครับจะไปจัดการเรื่องนี้ ก็รัฐมนตรีกลาโหมไม่สั่ง ก็ ต้องการให้กองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนไม่ใช่เหรอ ก็รัฐบาลพลเรือนอยู่ภายใต้อิทธิพลของฮุนเซนแล้วใครจะไปสั่งให้ทหารไปสู้กับฮุนเซน นี่คือความจริงครับ ดังนั้นเมื่อเราเห็นท่าแท้ที่กำลังออกมาจากฮุนเซนในขณะนี้นี่เขาต้องการ ให้ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยมาจากพรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ซึ่งผมไม่รู้ว่า เขาสามารถจะครอบงำและบงการพรรคประชาชนได้หรือไม่ กำลังหาข้อมูลอยู่ แต่ผมมั่นใจเลยว่า ฮุนเซน สามารถจะชี้นำบงการ มีอิทธิพลเหนือกว่านายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นยศนัน นี่เป็นลูกสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรี สมัยพรรคพลังประชาชนซึ่งสนับสนุนให้กัมพูชา เอาปราสาทพระวิหารขึ้นเป็นมรดกโลก และสนับสนุนให้มีการใช้แผ่นดินไทย บริเวณรอบปราสาทพระวิหาร 4.6 ตารางกิโลเมตรให้เป็นพื้นที่พัฒนาร่วมระหว่างไทยกับกัมพูชา จนกระทั่งกัมพูชายึดพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรอยู่ในปัจจุบันนี้ล่ะ วัดแก้วสิขาคีรีสวาละพลานอินทรี ห้วยตามาเลีย ไปจนถึงช่องคานม้า นี่ไงพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรและอ้างเรื่องนี้ล่ะทำให้สร้างถนนบุกลุกเข้ามาในแผ่นดินไทยได้ นี่คือนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ภรรยานายสมชายวงศ์สวัสดิ์ชื่อเยาวภาชินวัตรแต่งงานกับสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็เปลี่ยนนามสกุลจากเยาวภาชินวัตรเป็นเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ วันนี้มีลูกชาย ชื่อยศชนันวงศ์สวัสดิ์เป็นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทย ผมมั่นใจ ว่า ถ้านายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยตกอยู่ภายใต้การบงการ การชี้นำ และการแบล็กเมล จากฮุนเซน 100% จะไม่สนิทกันยังไงครับ ก็ลูกสาวของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ และเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวของ นายยศชนันเนี่ยก็ไปแต่งงานกับหลานของฮุนเซนถึงแม้จะเลิกกันแล้ว แต่ก็เคยใกล้ชิดสนิทสนมกันจนเป็นดองกัน เป็นดองกับครอบครัวตระกูลฮุน ดังนั้นผมเชื่อโดยสุจริตใจใครไม่เชื่อแล้วแต่ไม่ว่ากันแต่ผมเชื่อว่าถ้านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหลังการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ นายกรัฐมนตรีชื่อ ยศชนัน นายกรัฐมนตรีชื่อสุริยะ นายกรัฐมนตรีชื่อ จุลพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นใคร ต้องอยู่ภายใต้การครอบงำ การบงการและการแบล็กเมลจากฮุนเซนแน่นอน 100%